หอยทอดนะง่ายๆนะครับ เรื่องเมนูพิเศษพวกนี้ผมไม่เคย worry นะถือว่า ทำแล้วได้ความสุขนะความสุขด้วยตัวผมเองความสุขของลูกค้านะรวมถึงเป็นการฝึกฝนคนของผมนะเมื่อวานกลางวันแม็กเขาก็ กับน้องบาสก็มายืนดูวิธีการทำง่ายๆนะ แต่ไม่ได้ขายนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่า พอดี เราทำอะไรกินก็เอออยากลองให้ลูกค้าเรากินบ้างไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นกรณีพิเศษเนาะ โอเค ผมแจ้งสูตรลงไปแล้วนะครับวิธีการทำหอยทอดกินง่ายๆที่เปลี่ยนอาหารง่ายๆบายเชฟตวงเนาะ โอเคฮะเก๋า ครับ โอเคจบ ง่ายๆครับ หอยทอดครับ พิเศษพิเศษ อยากโชว์ นะ นี่ท็อปปิ้งด้วยผักชีไป นะ พิเศษสำหรับลูกค้าโต๊ะนี้ครับหอยทอดทำใหม่ๆสดๆนะ จุกๆอันนี้ไม่ได้ขายนะ ผมอยากจะทำแจก จบ